วันที่ 14 สิงหาคม 2566 ที่รัฐสภา นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย กล่าวถึงการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีว่าขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรี ต้องรอให้นายกรัฐมนตรีทูลเกล้าซึ่งวันนี้เรามีนายกรัฐมนตรีแล้ว เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี เราไม่ควรไปก้าวก่ายค่ะ เมื่อถามถึงกรณีที่มีชื่อนายชาดาไทยเศรษฐ์ สสอุทัยธานี และรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย นั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นายอนุทินกล่าวว่า เรื่องนี้ตนไม่รู้จะตอบอย่างไร คงต้องรอให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาและทูลเกล้าถวายก่อน จึงจะพูดเรื่องนี้ได้ค่ะ ทางนี้นายอนุทินกล่าวถึงนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ทำเนียบรัฐบาลว่าเป็นภาพที่ดี เราเป็นประชาชนเราดีใจที่นายกรัฐมนตรีคนเก่าและนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ได้มีการพูดคุยส่งมอบงานกันและกันตนดูก็รู้สึกดี โอกาสนี้ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามทำให้ความขัดแย้งต่างๆหายไปได้มากที่สุดค่ะ แม้ไม่สามารถแก้ได้ภายใน 1-2 วัน แต่อย่างน้อยก็มีรอยยิ้มเกิดขึ้นแล้ว นี่เป็นสิ่งที่ดีค่ะ